สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับงานซ่อมรถนะคันนี้Ford Focus เครื่อง 2.0 นะมาด้วยอาการ เหยียบเบรกแช่แต่เบรกแช่ไว้นะ แล้วก็ลึกลึกลึกลงไปนะลูกค้าตกใจฮะ ก็คือว่าเบรกอยู่ แต่ว่าเบรกหายนะเหยียบไปแล้วก็เบรกลึกลึกลึกลงไปนะครับ อันนี้เราก็จะทำการตรวจเช็คนะฮะว่ามันเป็นที่อะไรนะ มันมีโรคประจำตัวของมันอยู่แล้วคันนี้นะส่วนมากเลยรุ่นนี้นะโรคประจำตัวของเขาคือ แตะเบรกก็ลึกเป็นที่อะไรเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นที่อะไร ส่วนมากก็นี่เลยครับ ปั๊ม ABS เสื่อม สภาพและเสียนะฮะ ทำงานได้ไม่เต็มที่นะฮะก็อยู่ตรงไหนฮะของฟอร์ดรุ่นนี้ไปดูกันครับผม อยู่ตรงไหนครับ ไปดูกัน นะแล้วก็ จะถอดแบตเตอรี่ออกนะ อยู่ฝั่ง ด้านหน้าขวามือนะเห็นไหมรูปแบตเตอรี่ยกออกเลยครับ ถอดไปแล้วนะไปดูกันครับ ต่อไปก็ฐานแบตเตอรี่ยกออกมาครับ ถอดน็อตแล้ว ถอดมาเราก็จะเห็น ปั๊ม เบรกนะปั๊ม ABS อยู่ตรงซุ้มล้อนะตรงหัวโช้คนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับว่าตัวไหนนะครับ นี่ฮะเป็น มอเตอร์ ABS นะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดออกมานะ เราดูใกล้ๆอ่ะเราตรวจเช็คดูนะก็จะมีคราบน้ำมันเบรกนะครับตัวนี้ ไหลซึมออกมานะครับ ก็มันเริ่มเสื่อมนะครับ อันนี้เราก็จะสั่งอะไหล่มาเปลี่ยนนะตอนนี้ นะ ซ่อมก็คือการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ เราจะมาหาอะไหล่เซียงกงนะ มาเปลี่ยนให้ลูกค้านะฮะตอนนี้ เดี๋ยวตอนประกอบแล้วก็ ไปดูกันนะ ตอนนี้ดูวิธีการถอดก่อนครับ ครับ เราจะมาดูวิธีการถอด ปั๊ม ABS กันนะ ก็ ต่อไปก็เราจะ ถอดสายไฟก่อน แกะปลั๊กไฟออกมาก่อนครับ ดึงปลั๊กไฟออกมาก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะถอดแป๊บนะ ถอดแป๊บบนเส้นที่หนึ่งก่อนนะ เส้นนี้ เส้นที่หนึ่งนะครับ ออกแล้วนะครับ ไปก็เส้นที่สองนะครับ นะเส้นที่สอง ออกแล้วนะครับ ต่อไปก็ เส้นที่สามนะครับ ถ้าเราจำไม่ได้นะให้เรามาร์กไว้นะ อันนี้เป็นเส้นที่สองนะครับ ถ้าเราจำไม่ได้ให้ mark ไว้นะอันนี้เป็นเส้นที่2นะครับ ขอ mark ไว้2จุดนะครับ ง่ายๆครับ จะได้ไม่หลงครับ ต่อไป เส้นที่3นะครับ เอา mark ไว้เหมือนเดิมนะครับ รู้เรื่อง ต่อไปเส้น4นะครับ ต่อไปเส้นที่4นะครับ เส้นที่4แล้วก็ mark เส้น1ง่ายสุดนะว่าจุดเดียวนะครับ mark ไปเส้นที่1เลยนะครับ เส้นที่4ออกไปแล้วนะครับก็เหลือเส้นด้านหน้าอีก2เส้นถอดออกมานะครับก็ เดี๋ยวจะมาดูหน้าตาของปั๊ม ABS Focus กันนะครับ ตัวนี้นะเป็น มอเตอร์ ABS นะของ Ford Focus เครื่อง 2.0 นะฮะ คันนี้ นำมาตรวจเช็คนะ ก็คืออาการที่มานะก็คือเบรกลึก เบรกลึกเบรกหายเป็นบางครั้งนะฮะเบรกไม่อยู่นะ ก็เป็นอาการของมอเตอร์ตัวนี้เสื่อมนะอันนี้ก็ต้องใช้ เครื่องสแกนตรวจสอบด้วยนะฮะถึงจะ รู้นะว่าอะไรมันเสียนะฮะก็ท่านใดฮะที่มีอาการดังกล่าวนะเบรกลึกเบรกหายนะ หรือคล้ายๆเบรกจมนะ ก็ ควรนำรถท่านนะเข้าตามศูนย์บริการหรือว่าตามอู่ใกล้บ้านของท่านด่วนนะไม่งั้น อาจเกิดอันตรายได้นะเวลาขับขี่บนท้องถนนนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ ในงานซ่อมเบรกนะครับผม เอามาแล้วนะสำหรับปั๊ม ABS คันนี้นะเราสั่งเป็นอะไรเชียงกงมานะครับ สภาพสวย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ตัวนี้ก็มีรับประกันนะเวลาเราเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ดูพูดถึงสาเหตุของคันนี้นะ ก็คือมีรอยรั่วนะ มีรอยรั่วมีคราบ น้ำมันเบรกนะไหลออกมานะ คือมีอาการรั่วซึมนะครับ สังเกตได้จากตัวยึด ของเขานะครับจะมี คราบสีหลุดออกเป็นสีที่รอยกัดจากน้ำมันเบรกนะชัดเจนเลยนะตัวนี้ รั่วออกจากตรงนี้นะ นี่ตำแหน่งที่เขาอยู่นะครับ เนี่ยตำแหน่งที่เขาอยู่นะ ชัดเจนเลยนะ เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยถ้ามีรอยรั่วซึมนะฮะ อาการของเขาก็คือ เบรกลึกนะเบรกลึกเบรกจมนะแล้วก็เบรกหายนะเบรกไม่อยู่นะ คันนี้เราสั่งอะไรมาแล้วก็จะจัดการใส่ให้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ ประกอบ กลับเข้าไปนะครับประกอบกลับเข้าไปแล้วก็ จะทำการ ไล่น้ำมันนะไล่น้ำมันเบรก4ล้อเลยนะฮะไล่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก4ล้อนะแล้วก็ ลงโปรแกรมใหม่นะครับสำหรับ ABS คันนี้นะฮะ ต้องลงโปรแกรมใหม่ทุกครั้งนะครับ ตำแหน่งแป๊บต่างๆตอนเราถอดออกมาเราก็ได้ mark ไว้หมดแล้วนะก็ประกอบตามสิ่ง ตรงที่เรา mark ไปนะ สำหรับ รูแป๊บใน ปั๊ม ABS นะ เขาก็จะมี ตำแหน่งของเขาอยู่แล้วนะสลับกันไม่ได้นะครับ แต่เราก็ใช้วิธี mark ไว้เพื่อ ป้องกันการผิดพลาดนะฮะ แต่ทั้งหลายทั้งมวลที่เขาทำมาก็ มีตำแหน่งของมันนะรูเล็กรูใหญ่รูไม่เท่ากันนะครับผม เนี่ยรูขนาดของรูนะ ไม่เท่ากันนะแล้วก็ตำแหน่งวาง แป๊บจะไม่สามารถ ไฟหรือว่าเดินไปหาตัวอื่นได้นะเพราะตำแหน่งก็จัดวางมาตามสเปคหมดเลยนะครับ เห็นกันชัดๆนะครับ นี่ก็ประกอบ เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับตำแหน่งของ ปั๊ม ABS นะฮะ ต่อไปเราก็จะไล่น้ำมันเบรก4ล้อแล้วก็ลอง วิ่งทดสอบแล้วก็ลงโปรแกรม ABS นะครับ วิธีการไล่ ลมเบรกก็เหมือนทั่วไปนะก็คือ สตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ ย้ำเหยียบเบรกนะฮะ ปกติทั่วไปเรานะ ไม่มีอะไรมากนะครับผม สำหรับโฟกัสคันนี้นะที่เราไล่น้ำมันเบรกไปก็ใช้ประมาณ3 ลิตรแล้วนะครับผม หมดไป3 ลิตรแล้วตอนนี้เบรกใช้ได้แล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็ไล่จนกว่า น้ำมัน ที่ออกจากมาตรงนี้นะเข้ามากับกระถังทิ้งของเราเนี่ย จนกว่าไม่มีฟองอากาศนะอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะกับการไล่ลมเบรก นะ สำหรับคันนี้เราเปลี่ยน ปั๊ม ABS ไปแล้วนะ แต่ว่าไฟ ABS ไม่ดับนะ ก็คือกล่องมันคนละเบอร์กันใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้อง ทำการโมดุมกล่องใหม่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ความรู้มาบอกกันนะ ตายไปก็เอาไปไม่ได้นะครับ สำหรับ Ford Focus นะครับ โฟกัสคันนี้นะ เราใส่ปั๊ม ABS เข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่ามีไฟโชว์บนหน้าปัดนะ เป็นรูป ABS นะครับ เราก็จะทำการเคลียร์โค้ดนะฮะ เราก็จะใช้เครื่องสแกนนะ สแกนเข้าไป นะ เพื่อ หาโค้ดก่อนนะครับ ว่ามีอะไรตกค้างอยู่บ้างนะ เราก็เคลียร์ใหม่นะครับ อะไรที่มันค้างอยู่ เราก็ทำการเคลียร์ออกนะครับ เคลียร์ออกให้หมดนะครับ หลังจากทำการเคลียร์โค้ดแล้วลองสตาร์ทดูครับ บิดสตาร์ทดูนะครับ ไฟรูป ABS นะ ดับลงไปแล้วนะฮะ ดับลงไปแล้ว แล้วก็จะทำการวิ่งทดสอบดูนะฮะ มีอะไรผิดปกติไหมนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติ เราก็จะจัดส่งลูกค้านะฮะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ จัดจบงบไม่บานปลายครับที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ ฮะสำหรับ ท่านใดที่ชอบคลิปที่เราทำออกมานะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กับการซ่อมเบรก Ford Focus สวัสดีครับผม
Sorry ass DJ.